สวัสดีค่ะทุกๆคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ In the Sky ที่เห็นอยู่นี้คือ ใช้หลัว ฝังขวดน้ำเพราะว่าเราจะต้องไป หลายวัน ก็จะให้หลัวเนี่ยค่ะเอาน้ำใส่ขวดเป๊ปซี่แบบนี้ แล้วก็เจาะรูที่ฝานะไม่ต้องเจาะเยอะเพราะว่า มันจะเก็บได้อยู่ประมาณ 4-5 วัน น้ำออกหน่อยๆแล้วก็ฝังลงไปในดิน หลัวชอบเจาะรูให้มันใหญ่ หลัวไม่ชอบรูเล็กนะหลัวชอบรูใหญ่ ฟิตไม่ชอบชอบหลวมๆก็จะฝังไว้แบบนี้นะ ระหว่างต้นมะเขือระหว่างต้นพริก คือมะเขือกำลังออกลูกเลย ดกเต็มเลย คือรถทะลึ่งเอาผงชูรสไงมาใส่มาโรย มันก็เลยออกดอกเต็มเลยพริกก็เก็บไปแล้วนะออกมาอีกแล้ว นี่เพิ่งจะได้4 วันเอง จะมันก็จะฝังอยู่ระดับนั้นละค่ะเห็นไหม ค่ะฝังดินไว้น้ำมันก็จะไปทุกต้น วันละหน่อยวันละหน่อยเนี่ยค่ะ ที่ทำไว้ก็จะเป็นขวดเป๊ปซี่แบบนี้นะคะ ก็จะฝังไว้ ยังฝังไม่หมดนะเพิ่งจะเริ่มฝังกัน ก็จะแบบนี้ละค่ะ เป็นห่วง หลัวไม่ยอมให้อยู่บ้านก็ต้องทำแบบนี้ละค่ะ โอเค go next.
Where's milk?
Next one is that ถ้าใครอยากให้พริก ดก มีดอก เยอะๆแล้วก็ มะเขือดกมีดอก ผงชูรสค่ะโรย บางคนอาจจะมีสูตรของเขานะคะผสมนมผสม เครื่องดื่มแอลกอฮอล์อ๋อไม่ใช่นะคะเครื่องดื่มเฉยๆ ก็ เดี๋ยวใส่แอลกอฮอล์เดี๋ยวจะเมากันไปใหญ่ ก็ โรยแค่ผงชูรสก็ได้ นี่รสลองโรยแค่ผงชูรสนะคะเพราะว่าลืม เอานมมาผสมลืมเครื่องดื่มชูกำลังก็ใช้แค่ผงชูรสอย่างเดียวค่ะต้นละช้อนละช้อนเลย ก็ เนี่ยแหละค่ะผลที่เห็นก็คือว่า6 วัน ผลที่เห็นก็ดอกเต็มเลยค่ะดกมาก นะ แล้วก็ลูก ก็ออกเยอะมากผลนี่ออกเยอะมาก มะเขือนี่เก็บไปแล้วนะ3 รอบ ยังออกมาอีกอ่ะยังหน้าด้านออกมาอีกอ่ะเยอะมากเลยดูสิ ดกจริงๆ ตอนนี้กำลังใช้หลัว ฝังขวดไว้ให้ นั่นแหละค่ะ พริก ให้ดูต้นกะเพรานะ เอามาชำไว้เป็นกิ่ง ไม่รู้ว่าจะรอดไม่รอด แต่มัน ตั้งแต่4 วันที่แล้วนะ คิดว่าจะรอดกันไหม ดูสิ มีความมือบอน เอามาตัดกิ่งมาชำไว้ ต้องเป็นกิ่งแก่ๆนะ มันถึงจะทน นู่นละค่ะ ต้นมะเขือ ต้นพริกของอีฉัน ดกเต็มเลย ว่าจะเก็บ คงเก็บไม่ทันแล้ว เพราะสามีเปลี่ยนเวลาเดินทาง ว่าจะเดินทางเป็นวันจันทร์ สามีขอเปลี่ยนเดินทางเป็นคืนวันอาทิตย์ เพราะว่าจะได้ไปทันตอนเช็คอิน เข้าโรงแรม ถ้าไปช้า มันจะไม่มีคนอยู่ที่หน้า เคาน์เตอร์ แล้วมันจะต้องโทรหากัน ยุ่งยากวุ่นวาย ก็จะไปให้มันถึงที่รัฐนั้นให้เร็วที่สุด ก็แกก็เลยบอกว่าขอเดินทางเป็นตอนกลางคืนก็แล้วกัน ก็เป๊ปซี่เนี่ยแหละค่ะ ไม่ได้สปอนเซอร์นะคะ ไม่ได้มีความหมายอ้างอิงแต่อย่างใด แต่ขวด เป๊ปซี่ขวดน้ำอัดลมที่เราใช้แล้วนะ เราสามารถที่จะเอามากรอกน้ำแล้วก็ทำแบบนี้ได้เลย หลายๆคน เขียนคอมเมนต์มาถามอยู่ใต้คลิปของโกโปรนะ ถามว่า ตอนเนี้ย ใช้ กล้องอะไรถ่ายทำคลิปอยู่ทำไมภาพชัดจัง คือจะบอกว่าใช้แค่ Samsung Galaxy A8 Plus นะ ไม่ได้ใช้ ยังไม่ได้ใช้กล้องตัวอื่น เพราะว่าถนัดตัวนี้ ตัว Samsung ตัว Android ตัวเนี้ย มันสามารถที่จะกด หยุดไว้ได้ หยุดเล่นไว้ได้ แล้วก็ เราไม่ต้องไปตัดคลิปให้มันวุ่นวายไง มันสามารถที่จะกดหยุดคลิปไว้ได้ แล้วเราก็ค่อยมา เราพร้อม เราก็ค่อยมากดมันเล่นใหม่อะไรแบบเนี้ย แต่ถ้าเป็น iPhone อะ มันต้องกดหยุดไปเลย แล้วก็มาทำตัดต่อคลิปใหม่ That a lot แต่นั่นแหละค่ะ ก็ให้ สามี ฝังไว้ให้ ลูกสาวก็มานั่งให้กำลังใจนะ นางอยากเดินแต่ไม่ได้ใส่รองเท้าให้นาง เดี๋ยว โอเค
Okay. Okay. You stay up right there.
Yeah.
I don't know how you suspect this is gonna work, man.
ไม่ได้หน้าไม่เอาหน้า ดูคือพริกดกมากเลยนะ
You make these little holes.
สามีบ่น ว่าทำไมเจาะรู ฝาขวดแค่หน่อยเดียวน้ำมันจะออกได้ไง เนี่ยนะคะ เอาละค่ะ ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะคะ ข้างบ้านพูดเสียงดัง เดี๋ยวพูดไปพูดมาแต่มันก็เริ่มนินทาแล้วค่ะ